อ่ะ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Three Kingdom Extreme นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาเล่นโหมด Arena กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนที่หลายๆคลิปผมได้เล่นไว้นะครับ ตอนนี้พลังลบก็ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เมื่อวาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ก็เพิ่มมาประมาณ สามสี่พัน นะครับ ขึ้นยากนะฮะ พลังลบขึ้นยากมากนะครับ ต้องทำหลายอย่างมากนะฮะ กว่าจะขึ้นแต่ละพันสองพันนะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เล่นกันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ มันก็เหมือนเกมเก็บเลเวลทั่วไปนะครับ มันจะมีช่วงที่แบบขาขึ้นขาลงของมันนะฮะ ถ้าขาลงก็วันละ สามสี่พัน นะครับ พลังลบที่มันขึ้นนะฮะ ถ้าขาขึ้นก็โอ้ยวันละเป็นหมื่นเลยนะครับ แล้วจะช่วงของมันนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เล่นกันไปยาวๆนะฮะ อ่ะ เราไปดูกันที่สนามประลองของเรากันเลยนะครับ หรือว่า arena นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ สองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สามนะครับ ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์สามนะ อ่ะ เดี๋ยวเราหาคนที่ไม่เก่งมากมาตีก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ คนนี้แล้วกันนะ คนนี้จะมีเตียวเดียวห้าดาวนะครับ ปาโจสี่ดาว แล้วก็จูล่งหกดาวนะฮะ หัวไต่ห้าดาวด้วยนะครับ วี ไอ พี สามนะ ไม่รู้ว่าจะตีเขาชนะหรือเปล่านะครับ เมื่อวานเราตีเขาไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ผมตีเมื่อวาน เมื่อวานผมตีเขาไปสองรอบนะฮะ รอบแรกชนะ รอบที่สองแพ้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ทีมก็เหมือนเดิมนะฮะ โดนเล่นแล้วนะครับ อ่ะ มาออกันอยู่ตรงกลางเหมือนทุกทีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะฮะว่าทีมไหนได้เปรียบ ทีมไหนเสียเปรียบนะครับ บอกได้แค่ว่าทีมผมเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ <laughs> จูลงทีมเขาอันติแล้วนะครับ โอ้โห ปาดทั้งจอนะฮะ ทีมผมเลือดหายวับเลยนะครับ ดูกันต่อไปยาวๆนะฮะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เขาบอกแบบนั้นนะฮะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะว่าผมเล่นเกมนี้มากี่วันกี่เดือนแล้วนะครับ จำไม่ได้ แต่ก็น่าจะประมาณ น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับ สาม สามอาทิตย์ได้นะ ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขก็เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ที่เล่นเกมนี้มานะ อันนี้คือคาดคะเนเอานะครับ แต่ไม่ยังไม่เกินหนึ่งเดือนนะ เอาอันจูล่งเขาอันติอีกแล้วนะครับ อันติบ่อยมากนะฮะ เรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะชนะเขาได้ไหมนะฮะ เมื่อวานเราแพ้เขาไปตาหนึ่ง ชนะไปตาหนึ่งนะครับ ถ้าวันนี้ชนะได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เตียวเลี้ยวกับจูล่งทีมเขาก็ เลือดเหลือประมาณพันกว่าๆนะครับ แต่ตัวป่วนมันคือปาโจทีมเขานะฮะที่มันจะเสกลูกน้องออกมาเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ ขุนพลทีมเราเนี่ยมันไม่ไปตีขุนพลทีมเขานะครับแต่มันไปตีลูกน้องเขาแทนนะครับก็คือพวก ทหารนะฮะริ้วล้อนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ อัดอันติไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ไปโดนเองนั่นแหละนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ จูโร่ทีมเขากำลังตีอยู่กับเตียวครับทีมผมนะฮะ แล้วก็ลกสุนนะครับอยู่ทางด้านล่างนะ ส่วนอุยซีก็ อยู่ด้านบนนะครับกำลังตีลูกน้องอยู่โอ้เรียบร้อยครับอุยซี ไม่สวยแล้วนะฮะ โอ้แพ้นะครับแบบนี้แพ้แน่นอนนะฮะ แพ้ตั้งแต่ตาแรกเลยไม่ไหวนะครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับแบบนี้ อีกอย่างทีมเขาก็มีหัวไตด้วยนะครับ ที่ฮิวเลือดให้เรื่อยๆนะฮะ ถ้าหัวถ้าเราเก็บหัวไตไม่ได้นี่คืองานหยาบเลยนะฮะ ถ้าเก็บหัวไตไม่ได้นะครับ อ่ะมาดูกันว่าเกมมันจะพลิกได้ไหมโอ้คงไม่พลิกแล้วแหละนะครับ เหลือโลกซุนตัวเดียวเรียบร้อยนะฮะ ไม่มีพลิก เกมไม่พลิกเลยนะฮะไม่ได้ให้ผมลุ้นเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ เราไปตีกันที่ตาต่อไปนะครับตาแรกเปิดมาก็ไม่สวยแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่ อันดับสองร้อยสี่สิบเก้าแล้วกันนะครับ พลังเขา เก้าหมื่นเก้าพัน นะคนเมื่อกี้ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับอาจจะไม่มีดวงนะเรามาตีคนนี้ดูอาจจะมีดวงก็ได้นะครับ ทีมเขามีจูโล่งห้าดาวนะครับเตียวเลี้ยวสี่ดาวโจโฉสี่ดาว เอ่อตัวนี้ จิวยี่หรือเปล่า เอาเป็นซุนกวนนะฮะ ซุนกวนห้าดาวนะครับแล้วก็หัวไตอีกหกดาวนะ ไปดูกันเลยนะครับว่า จะชนะเขาได้ไหมนะฮะ ก็ขอให้ชนะนะครับเพราะว่าผมไม่มีเงินรี ไม่มีเงินรีหาคู่ต่อสู้อื่นแล้วนะมีเงินอยู่พันเดียวนะครับ อ่ะซูมออกหน่อยนะฮะ ถ้าชนะนี่บอกเลยแจ่มมากนะฮะ อาจจะชนะก็ได้นะครับตาเมื่อกี้ที่เราแพ้ก็เพราะว่า ทีมเขามันมีหกดาวสองตัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็น ซุนไม่ใช่ซุนเออเกือบหลุดคำว่าซุนกวนหนึ่งแหละ เป็นหัวไตนะครับหัวไตกับจูล่งที่ดาวดาวมันเยอะนะครับและเป็นตัว damage กับ support ด้วยนะ ทีมผมมันมีแค่ damage กับแท้งนะครับ ก็เลยอาจจะสู้ทีม damage support ไม่ได้นะฮะ แพ้ทางนะครับใช้คำว่าแพ้ทางก็ได้ อ่ะณตอนนี้ทีมผมก็เลือดยังเยอะอยู่นะฮะคง มีแค่ซุนเกียนตัวเดียวนั่นแหละที่ เลือดหายไปเยอะนะ อ้าวจูล่งทีมเขา ulti นะครับ ทีมผมเลือดหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะฮะ ulti แรงจริงนะครับจูล่งเนี่ยผมก็มีนะแต่เป็นสี่ดาวนะครับ ยังไม่กล้าเอามาเล่นนะฮะ มันยังสี่ดาวอยู่นะครับ ค่า stack ค่า stack ตัวละครมันยังไม่เยอะนะครับ มันยังไม่โหดพอนะ ถ้าจำเป็นก็อยากจะให้มันได้สักห้าดาวนะครับ ถึงจะเอามันมาบู๊นะฮะ ก็คงต้องรอเก็บคิตตันสุ่มหานะฮะ ตอนแรกๆก็คิตตันเยอะอยู่นะครับ หาง่าย พอหลังๆมาเลเวลห้าหกสิบขึ้นนี่คิตตันนี่หายากนะ ของ rare เลยนะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ กว่าจะเก็บได้ สองพันห้าร้อย เพื่อที่จะไปสุ่ม สิบครั้งนะฮะ ที่มันจะยืนยันตัวส้มนะฮะ แต่ตัวแดงเนี่ยก็ ตัวแดงก็ออกบ่อยอยู่นะ ถ้าสุ่มสิบครั้งตัวแดงจะออกน่าจะประมาณ ห้าหก ตัวอยู่นะครับ เฉลี่ยแล้วสองครั้งต่อหนึ่งการออกนะฮะ ก็อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวนะ เอาตานี้มีแววนะฮะ ชนะแน่นอนนะครับ ตานี้มีแวว เรียบร้อยนะฮะ ตาเมื่อกี้แพ้แบบราบคาบเลยนะครับ แต่ก็ไม่เชิงราบคาบนะฮะ ทีมศัตรูก็หายเยอะพอสมควรนะฮะ ตาเมื่อกี้นะครับ ตานี้เราอยู่ครบหมดทุกตัวเลยนะฮะ ศัตรูตายหมดนะครับ ประสบความสำเร็จเลยนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เราตีคนนี้ไปแล้วนะฮะ ดูกันว่ามีเงินรีไหม อ่ะ ยังมีเงินรีอยู่นะครับ มีเงินรีได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตีคนนี้แล้วกันนะครับ อันดับ สองร้อยสี่สิบหก พลัง แปดหมื่นเก้าพัน นะ เขาจะมีโจโฉห้าดาวนะครับ จูล่งสี่ดาว แล้วก็ซุนกวนห้าดาว ฮัวไตหกดาวนะครับ วี ไอ พี ศูนย์ เลเวลเจ็ดสิบหก นะ สู้ได้แน่นอนนะฮะ ตานี้ ตาที่เราแพ้ตาแรกคือเขา วี ไอ พี สาม นะครับ ส่วนผมยังไม่มี วี ไอ พี เลยนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกันนะ อาจจะเกี่ยวกันก็ได้นะครับ วี ไอ พี สูงกว่าก็มีโอกาสชนะนะฮะ เพราะว่ามันการเติมแต่ละครั้งมันจะได้ไอเทมได้อะไรเยอะนะครับ <coughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็อาศัยเล่นนานๆ เล่นยาวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเก็บเลเวลเกมแนวแบบฟาร์มเลเวลมาฮะ มันจะไปรีบร้อน รีบร้อนก็ไม่ได้นะครับ บางทีแบบโอ้ เราเปิดเกมมาวันแรกเลเวลหนึ่งนะฮะ เราเติมไปเป็นหมื่น วี ไอ พี ห้า วี ไอ พี หก เนี่ย มันก็ยังทำอะไรได้มากนะครับ เพราะว่าเกมเก็บเลเวลมันก็ต้องการให้เลเวลสูงๆ เพื่อที่จะปลดล็อกระบบเพิ่มพลังรบต่างๆนะครับ นะ เกมเก็บเลเวลเสน่ห์ของมันคือต้องเล่นให้นานนะครับ ถ้าเล่น หนึ่งถึงสอง วันแล้วเก่งเลยนี่ไม่ใช่นะฮะ มันต้องใช้เวลาสัก ห้าหก วันเลยนะครับ ถึงจะเป็นสายเติมหนักๆก็ต้องใช้เวลาฟาร์มอยู่ดีนะฮะ สายเติมเนี่ยมันจะมีดีตรงมันได้ไอเทมเยอะกว่าสายฟรีนะครับ การเติมแต่ละครั้งได้ไอเทมเยอะมากนะฮะ พอได้ไอเทมเยอะมันก็บวกพลังรบให้เราเยอะนะครับ อ่ะสมมติสายเติมเล่นสองวัน ไอเทมสิบชิ้นนะฮะถ้าสายฟรีเล่นสองวันไอเทมห้าชิ้นนะนี่คือความแตกต่างระหว่างสายเติมกับสายฟรีนะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นสายเติมอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ายังเรียนอยู่ ยังไม่ได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะครับ ถ้าอยากจะเติมจริงๆก็เติมนิดๆหน่อยๆนะอาทิตย์ละห้าสิบบาทอาทิตย์ละร้อยนะฮะ ก็เก็บเงินมาเติมนะฮะ ถ้ารักเกมนั้นจริงๆก็เติมนะฮะ ตามเมื่อกี้เราชนะนะครับ เป็นข้อดีของเรา อ่ะ อ่ะตอนนี้เรามาตีคนนี้แล้วกันนะฮะโอ้คนนี้เขาเป็นลิปโป้ด้วยนะครับ ก็เขา วี ไอ พี หนึ่งนะครับเลเวลเจ็ดสิบเก้าเท่าผมเลยนะฮะพลัง หนึ่งแสนหกพันสามสิบห้า นะครับเขามีลิปโป้สี่ดาวนะฮะมีเตียวหุยห้าดาวฮัวไตหกดาวโจโฉห้าดาว แล้วก็อุยซีห้าดาวนะครับ เจอตี้ตึงนะครับ ถ้าภาษาชาวบ้านก็เจอตี้ตึงนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราลองไปวัดดวงดู ถ้าเราชนะแสดงว่าเราดวงดีนะฮะ เพราะว่าทีมเขานี่ค่อนข้าง perfect เลยนะมีทั้ง tank มีทั้ง damage มี support ด้วยนะครับมีสาย buff อีกต่างหากโอ้ ถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะ พูดยังไงนะครับ โอ้โหเปิดมาครับลิปโป้เขา ulti เลยนะฮะ เอาครับโจโฉทีมผมปักธงแล้วนะครับ boost damage นะฮะตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นนะครับประมาณแปดวินะฮะ แปดถึงสิบวินะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็นัวอยู่ตรงกลางอยู่เลยนะครับ ทีมศัตรูเนี่ยก็คงจะมีหัวไตกับลบ หัวไตกับอุยซีนี่แหละที่พอกินเกียนนะฮะ อุยซีมันสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนได้นะครับที่เป็นรูปโล่สีเหลืองๆนะ พูดยังไม่จบนะฮะลิปโป้ ulti อีกแล้วทีมผมไปแล้วหนึ่งครับซุนเกียนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับตัวเกียนเขายังอยู่เลยนะลิปโป้ยังอยู่นะครับเตียวหุยก็ยังอยู่ยังอยู่ครบเลยนะ ที่ดูด้วยตาเปล่านี่คือยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะครับ ทีมเขาโหดจริงนะยอมรับเลยนะครับ เตียวหุยกับลิปโป้นี่มันก็กึ่ง damage กึ่งแท้งซะด้วยนะครับ โอ้โห ulti รอบที่สามครับทีมผมหายเกลี้ยงเลยเหลือ ลบศูนย์ตัวเดียวนะฮะ ถ้าตานี้แพ้ก็ไม่โทษใครนะครับโทษตัวเองนะ <laughs> อ่ะแพ้ก็แค่ warm นะแพ้ก็แค่ warm เออเรียบร้อยนะฮะตานี้แพ้แบบราบคาบเลยนะครับ ศัตรูเขาเหลือเยอะด้วยแหละนะ อ่ะไม่เป็นไรแพ้ก็แค่ warm นะฮะ <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เราแพ้บ่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอานะฮะ <laughs> ทีมผมมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมแค่อยากจะทำ คลิปเพื่อบันเทิงท่านผู้ชมนะเพื่อดูข้ามเวลาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มี เจตนาจะมาโชว์ความเทพความอะไรขนาดนั้นนะครับเรามันยูทูบเบอร์ยาจกนะ <laughs> ยูทูบเบอร์ยาจกนะครับ ถ้าเข้าใจความหมายก็นั่นแหละยูทูบเบอร์ยาจกนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะฮะเยอะยูทูบเบอร์ยาจกนะครับ หรือจะเปลี่ยนชื่อช่องดีนะฮะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รักท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ